หากคุณกำลังมองหารถซีดานระดับกลางที่ทั้งหรูหรา ประหยัดน้ำมันและตอบโจทย์การใช้งานได้รอบด้าน Toyota Camry ปี 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในตลาดรถยนต์ระดับนี้ และในคลิปนี้จาก GM AutoReview เราจะพาคุณมารีวิวแบบเจาะลึก Toyota Camry รุ่นล่าสุดทั้งในเรื่องของดีไซน์สเปคฟีเจอร์เด่น และสมรรถนะในการขับขี่จริง Toyota Camry ปี 2026 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูสปอร์ตและพรีเมียมยิ่งขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงใหม่ที่เน้นเส้นสายโฉบเฉี่ยว เสริมด้วยไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบเป็นรูปทรงที่โดดเด่นไม่ซ้ำใคร เส้นข้างตัวรถเน้นความเรียบหรูแต่ดุดัน กันชนท้ายและไฟท้ายดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัยยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยขนาด 17-19 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยช่วยเสริมบุคลิกให้รถดูมีความสมดุลระหว่างความหรูหราและความสปอร์ต ในส่วนของขุมพลัง Toyota Camry ปี 2026 มีให้เลือกหลากหลายเริ่มตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร Dynamic Force ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 208 แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift 8 Speed ที่ตอบสนองได้ดีทั้งการขับขี่ในเมืองและทางไกล อีกทางเลือกหนึ่งคือรุ่น Hybrid ที่มาพร้อมเทคโนโลยี Toyota Hybrid System Generation ที่ 5 ที่มีการพัฒนาประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้น ให้พละกำลังรวมประมาณ 225 แรงม้า และยังคงความประหยัดน้ำมันสูงสุดไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 24-26 กิโลเมตรต่อลิตร ช่วงล่างของ Toyota Camry รุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเพื่อเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ ลดแรงสั่นสะเทือนและให้การควบคุมที่เฉียบคมยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบปีกกนกคู่ Double Wishbone ถูกเซตมาอย่างลงตัวให้ความนุ่มนวลแต่ยังให้ความมั่นคงในขณะเข้าโค้งหรือขับด้วยความเร็วสูง ภายในห้องโดยสารของ Camry ปี 2026 ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยแนวคิดความหรูหราและการใช้งานจริง เบาะหนังแท้คุณภาพสูงดีไซน์ใหม่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะคนขับและผู้โดยสารปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12.3 นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ และระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ช่องเสียบ USB-C และระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก JBL เสริมด้วยระบบไฟ Ambient Light รอบคันที่ปรับสีได้ตามโหมดการขับขี่ ในด้านความปลอดภัย Toyota Camry ปี 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดซึ่งประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบช่วยอ่านป้ายจราจรระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอย และกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศา เสริมความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลได้อย่างเต็มที่ Toyota Camry ปี 2026 เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งกลุ่มคนรุ่นใหม่ ผู้บริหารและครอบครัวที่ต้องการความหรูหรา ความปลอดภัยความประหยัดและเทคโนโลยีที่ครบครันในแพ็กเกจเดียว นี่คือรถซีดานที่ไม่ใช่แค่ขับดี แต่ยังมอบประสบการณ์การใช้งานที่ยอดเยี่ยมในทุกมิติ หากคุณชอบรีวิวรถยนต์แบบละเอียด พร้อมข้อมูลจริงจากประสบการณ์ตรง อย่าลืมกดติดตามช่อง GM AutoReview และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆจากทุกค่ายรถยนต์ชั้นนำที่นี่คือช่องที่รวมทุกเรื่องเกี่ยวกับยานยนต์ไว้ให้คุณครบจบในที่เดียว ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า